สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ และก็สวัสดีค่ะ ปุ้ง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  <laughs> วันนี้เรามาส่งพลังกันนะคะ ก่อนมืดก่อนค่ำก่อนตะวันตกดินนะคะ เพราะอะไร เพราะเป็นเรื่องราวของการยืนยันอีกรอบหนึ่งนะคะว่าเมื่อไหร่ที่นะคะทุกคนตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตในรูปแบบที่ลงลึกเข้าไปวุ่นวายอยู่กับตัวเองไม่เกี่ยวข้องกับคนอื่นใดเลยนะคะ มันจะมีการเชื่อมโยงเชื่อมต่อนะคะในเรื่องของความไว้วางใจในตัวเราร่วมกับนะคะธรรมชาติที่อยู่รอบข้างตัวเรา หรือภาษาที่ทุกวันนี้เขาใช้กันเขาเรียกว่าจักรวาลนะคะ เพราะอะไร เพราะเราก็คือหนึ่งในระบบจักรวาลที่เราคุยกันไปนะคะ ระบบจักรวาลมีกฎแบบไหนก็ใช้กฎแบบนั้นกับเราเช่นกันนะยังกฎอะไรแรงโน้มถ่วงของโลกถูกไหมอ่ะใครอยู่ที่บนชั้นสูงนะคะจะโดดลงมาเนี่ยแน่นอนมันสู่พื้นพระสุธาทันที มันไม่ได้ว่าโดดลงปุ๊บถูกดีดลงขึ้นไปบนอวกาศฉีกกฎอยู่คนเดียวไม่ใช่นะคะดังนั้นกฎของธรรมชาติมันโดนใช้กับทุกคนเสมอภาคนะคะ ทีนี้มีกฎใหม่ไหมก็ไม่ใช่นะ มันเป็นกฎธรรมชาติที่มันแบบมีมายาวนานแล้วแต่ไม่มีใครไปแตะต้องหรือไม่มีใครที่จะไปเรียนรู้ หรือไม่มีใครใช้มาก่อนหน้านี้ ในยุคพ่อแม่เราปู่ย่าตายาย เราลุกขึ้นไปก็คืออาจจะมีคนอยากจะใช้แต่ไม่กล้าที่จะมาถ่ายทอด เรานี่โชคดีมากมายในยุคนี้ค่ะยุคนี้เลยนะคะ ที่มีสื่อออนไลน์เยอะแยะมากมาย เอามาเผยแพร่เอามานะคะทำเป็นเครื่องมือทำเป็นคอร์สนะคะห้องเรียนวิชาการในเรื่องของคำว่ากฎแรงดึงดูดกับพลังจักรวาล จนบางคนบางท่านใช้เครื่องมือตรงนี้ในการสอนนะคะเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะนะคะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะจากติดลบกลายเป็นประสบความสำเร็จนะคะเขาก็ยกตัวเองมาเป็นตัวอย่าง และก็จัดคอร์สจัดอะไรต่างๆ มามากมายนั่นหมายความว่าเป็นวิธีการทำและสามารถนะคะเช็คผลลัพธ์ได้นะอันนี้เป็นเรื่องราวที่นะคะเพจกูรูนะกูรู้ทุกเรื่องแล้วกูจะรู้เรื่องของตัวเองมากที่สุดเนี่ยก็เป็นเหมือนนักเรียนกฎแรงดูดนะคะแต่ยังไม่มีใครเป็นครูนะคะก็เลยเอาชีวิตตัวเองมาเรียนรู้และก็มาถ่ายทอดวันต่อวันในภาควิชาปฏิบัตินะคะปฏิบัติตั้งแต่เปลี่ยนชีวิต 2021 นะคะก้าวไปเพื่อที่จะหาผลลัพธ์ให้กับตัวเอง วันนี้หัวข้อนะคะมากับหัวข้อที่ชื่อว่า นะต้องไว้ใจ <laughs> อันนี้สำคัญนะคะมันเป็นเรื่องการไว้ใจตัวเองนะคะกับไว้ใจกับธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหรือจักรวาลรอบนอกของเรานะคะตัวเราก็คืออะไรจักรวาลภายในที่ใช้ภาษาศัพท์ไม่ว่าต่างชาติหรือคนใน คนไทยนะคะก็จะตีโจทย์ว่าจักรวาลภายนอกกับจักรวาลภายในซึ่งเมื่อไหร่เนี่ยมันมีการจูนสอดคล้องกันนะคะมันจะเป็นเรื่องราวของการที่ต้องไปในแบบแผนเดียวกันนะคะถ้าขัดแย้งกันมันก็ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพ่ายไปแล้วก็ต้องสร้างบริบทใหม่นะคะอย่างวันนี้ก็จะเป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่จี้กำหนดตั้งแต่เมื่อวานนะคะกำหนดตั้งแต่เมื่อวานว่าต้องการนะคะที่พักอยู่ใกล้สระว่ายน้ำนะคะขออย่างดีนะคะและปรากฏว่าจักรวาลขานรับหมายความ say yes and say more นะคะมากกว่าที่จะได้ห้องพักใกล้สระน้ำนั่นก็คือใกล้เล็กด้วยก็คือ ทะเลสาบ <laughs> เนี่ยนะคะมีบึงนะคะมีบึงมีทะเลสาบอยู่ตรงนี้ก็คือเดี๋ยวจะลงสระ เสร็จว่ายน้ำตรงนี้ก็จะได้เห็นทะเลสาบด้วยนะคะเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยตัวจี้เองก็เป็นผู้ที่ว่ายน้ำอยู่ปกติแล้ววันนี้ไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมานะคะก็เลยต้องแบบไปหาข้างทางมันเป็นเรื่องแปลกที่จังหวัดจันทบุรีหาเซเว่นอีเลฟเว่นยากกว่าจังหวัดอื่น <laughs> ภูมิประเทศของจังหวัดแต่ละจังหวัดนะคะมันก็จะไม่เหมือนกันกลายเป็นว่าจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะคะไม่รู้ว่าเขามีนโยบายอย่างไรนะเราหาเซเว่นได้ยากกว่าจังหวัดอื่นมากมายทีเดียวเชียวนะคะถ้าจังหวัดชลบุรีโอ้โหทุกหัวระแหงนะคะจังหวัดระยองก็ไม่น้อยทีเดียวนะคะจะหาง่ายมากแต่ปรากฏว่าจังหวัดจันทบุรีนะคะหนึ่งเส้นทางในตัวเมืองก็วันเวย์เยอะมากนะคะช่วงเวลาของเขาจะมีวันเวย์เยอะมากอันนี้เป็นเรื่องราวของการที่เราจะเรียนรู้กับโลกกว้างเพื่อหาประสบการณ์ โดยนะคะนำพาความเชื่อมั่นความไว้ใจอันเป็นแพ็กเกจเดียวกันกับนะคะตัวเรากับธรรมชาติตัวเรากับสื่อเครื่องมือไม่ว่าจะ GPS เอ่ย แล้วก็ความมั่นใจนะคะในเรื่องราวต่างๆทั้งหมดนะคะดังนั้นวันนี้เป็นอีกบทเรียนหนึ่งเป็นอีกอันหนึ่งนะคะที่บอกว่าเมื่อไหร่ที่เรานะคะแสดงความตั้งใจหรือเจตจำนงอันมุ่งมั่นที่จะปรารถนาสิ่งใดแล้วนะคะเรานะคะเมื่อปรารถนาส่งอย่างแรงกล้านะไม่ใช่ปรารถนาแบบตื้นๆนะคะถ้าปรารถนาแบบตื้นๆก็ต้องไปเช็คอีกทีนึงว่าทำไมเราถึงส่งแรงปรารถนาแบบตื้นๆแสดงว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมอ่ะถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรก็จงอยู่แบบเดิมไปนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ต้องการข้ามฟากนะคะมาทำอะไรที่ได้ผลนะคะได้ผลลัพธ์นั่นหมายถึงในเรื่องของการฝึกจิตนะคะฝึกจิตแล้วก็เคลียร์ในเรื่องสมองนะคะฝึกจิตในเรื่องของการเคลียร์เรื่องสมองด้วยเพราะว่าสมองเรามันเก่งนักนะคะสมองเรานี่แหละเก่งนักนะคะพอเก่งนักบางที การที่เราแสดงเจตจำนงในปัจจุบันนะคะสมองก็มาสวัสดีค่ะมาด้วยกันลูกสมองก็บอกว่านะคะ สมองก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่เคยทำแบบนี้ได้เลยถ้าเคยไม่เคยทำแบบนี้ได้มันจะได้เหรอ นี่คือสมอง
อันนี้นี่ทำไมอ่ะ
มาลูกมา วันนี้มีเด็กน้อยมาด้วยโอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ยหนูชื่ออะไรลูก
ชื่อน้องเปรม
น้องเปรมนะคะน้องเปรมอายุเท่าไหร่แล้วลูก กี่ขวบแล้วลูก1 2 3 4 5เย้ <laughs> น้องเปรมสวยจังเลยขอบคุณค่ะนะวันนี้น้องเปรมก็มาเป็นแขกรับเชิญนะคะให้กับเราด้วยนะคะเด็กสมัยนี้นะคะเขาเก่งแล้วก็ทันสมัยมากเพราะว่าเขาเกิดมากับพร้อมกับเทคโนโลยีนะคะแต่ในเรื่องราวต่างๆก็เป็นเรื่องราวที่ใช้บริบทเดียวกันนะคะก็ต้องใช้ในเรื่องของกฎแรงดูดแรงปรารถนานะคะซึ่งอาจจะต้องมีคุณพ่อคุณแม่นะคะคอยดูแลแล้วก็ปูพื้นฐานไปดังนั้นเราจะก้าวสู่ในเรื่องของการเก็บวิชาการนะคะเพื่อจะทำเป็นขยายเป็นแม่บทนะคะเพื่อจะอธิบาย
หนูเล่ากอไก่เป็นแล้ว
เอากอไก่มาลูกมา โอเควันนี้เรามีแขกรับเชิญอ้าวกอเอ้ยกอไก่ลูกอะ
กอไก่
อะไรต่อ อ่ะ
ขอไข่ขอ
เอา
ขวดคอ
โอเค
ควายคอคนคอละคังงองูจอจานฉอชิงชอช้างฟอผู้ผเชยอหญิงชดาตอมันตักขอฐานทมันโทเท่าทอเด็กทอเด็กเต่าหอถึงทอ หออาหารทอทงนอหนูนอไม้ปอปลาผอผู้ฝอฝา
พอพาน
พอรอ พอฟันฮอแล้วเฮามอไม้ยอยักษ์รอเรือ
พอฟัน พอสำเภา
ลิงงอแหวนฝอฝลาฝอฤาษีฝอเสือหอหีบสีดาออ่างฮอนคู่ตาโต
เย้สุดยอดมากๆเลยนะคะเห็นไหมคะนี่คือการเรียนรู้นะคะการเรียนรู้ของขั้นตอน you very good เย้ อากิมิไฟกัน เย้นะคะคือนี่เรื่องของทักษะนะคะที่น้องสามารถที่จะท่องกอไก่ฮอนฮูกได้แล้วพวกเราล่ะลืมกันไปหรือยังนะคะทักษะในอดีตกับทักษะปัจจุบันมันผสมกลมกลืนกันนะคะแต่ในเรื่องราวของการใช้ชีวิตการที่จะส่งแรงปรารถนาและตามฝันของตัวเองเป็นเรื่องราวที่สำคัญมากนะคะหลายๆคนไม่กล้าที่จะตามฝันตัวเองด้วยข้ออ้างต่างๆนานาที่อยากให้ทุกคนนะคะหลุดพ้นพันธนาการของตัวเองก้าวไปสู่สิ่งที่ตัวเองฝันนะคะแม้เพียงก้าวเล็กๆมันก็เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของทุกคนเพราะมันจะเป็นความสำเร็จก้าวแรกทำให้คุณไปสู่ฝันขั้นต่อไปเดี๋ยวเราแพนกล้องมาหาน้องนิดนึงน้องคืนกล้องแล้วเห็นไหม มาทางนี้ เรียนชั้นไหนแล้วคะ
อยู่ป.1
ป.1 แล้วเย้ว่ายน้ำกันไหม จะว่ายน้ำกันไหม
หนูว่ายน้ำเป็น
ว่ายน้ำไปใส่ชุดว่ายน้ำมาว่ายกันแล้วโอเคนะคะ
แต่แม่ยังไม่ให้เล่น
เอาแม่ยังไม่ให้เล่นโอเควันนี้นะคะเดี๋ยวที่จะลงสระเพราะเดี๋ยวจะมีภารกิจ marketing ด้วยนะเอาเป็นว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะคะในการที่เรียกนะคะหรือส่งแรงปรารถนาแล้วได้รับผลตอบรับมาเกินคาดอย่างที่เราไม่คาดคิดเลยค่ะลากันไปก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะธนาซีออนกันรัตวงศ์จีจี้โซไกค่ะเอาบ๊ายบายแล้วน้องบ๊ายบายกันเย้ เก่งมากเลย